ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อะไรใหม่ๆก็ต้องการพร เด็กเกิดใหม่ก็ต้องการคำพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ทรงศีลทรงธรรม คนแต่งงานก็ต้องการคำพรจากผู้หลักผู้ใหญ่และทุกคน พรจึงเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งท่านผู้นั้นประกอบด้วยศีล สมาธิฌานสมาบัติเป็นผู้เคร่งครัด คำพรนั้นก็จะบังเกิดประสิทธิผล ท่านทั้งหลายนับถือศาสนาใดๆประสิทธิ์ประสาทพรด้วยคัมภีร์ของศาสนานั้นๆอาศัยศีลสมาธิปัญญาฌานสมาบัติของท่านที่บำเพ็ญ พรนั้นก็มีผล แม้แต่การส่งคำอวยพรเรียกว่าสคสส่งความสุข ก็มีผลทางจิตใจ เป็นพลังอย่างหนึ่ง แต่ไม่มีผลทาง ความสำเร็จ แต่ถ้าบวกกับพลังใจของเขาก็มีความสำเร็จ ในฐานะอาตมภาพเป็นพุทธศาสนาจึงขอประสิทธิ์ประสาทพรต่อท่านทั้งหลายในโอกาสปีใหม่ว่า สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต มุนินทะวะธนัมพุชะคัพพะสัมภวะสุนทรี ปานีนังสรนังวานีไมหังปินยตังมนัง อนุภาพพระไตรรัตน์วสุทัศน์บรรดามี พระศรีสักยมุนี พระตรีโลกเชษฐ์วิเศษสรร พระเศรษฐมุนีพระสุนทรีวานีนั้น แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ อีกเลขยันอันทรงฤทธิ์ แปดสิบอรหันต์ ทรงศีลทันอันศักดิ์สิทธิ์ อริยสงฆ์ทั่วถิ่นทิศ โปรดประสิทธิ์ชัยมงคล ขอท่านปราศทุกข์ ประสบสุขสถาผล ลาภหลังดังสายชน ให้เลิศล้นพ้นคณนา เกียรติคุณเกริกปรากฏ เกียรติยศทั่วทิศา ปลอดภัยไร้โรคาชนมากว่าร้อยปี อุปสรรคทั้งหลายใดทั้งเพศภัยแผกพ่ายหนี สุขเสริมเพิ่มทวีบารมียิ่งยิ่งเทิน ขออำนวยพร